สวัสดีค่ะ ดูแต่ละคน นอนเรียงรายกันปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ฮะนอนทำอะไรกันนะลูก พักผ่อนกันใช่ไหม เล่นกันเหนื่อยค่ะ เล่นกล่องกระดาษกล่องกระดาษอันนี้แม่กิ่งยังไม่เอาออกไป ให้พวกเขาเล่นกัน ทั้งมิ้วเล็กมิ้วใหญ่เล่นกันสนุกสนานค่ะ มีแม่ทองอำไพก็มีมาเล่นกับเขาด้วย เขาเล่นกับลูกๆเขา แต่ตอนนี้สงสัยจะเหนื่อยกันค่ะ สงสัยจะเหนื่อยกัน ขอพักยกก่อนใช่ไหมลูกฮะ ขอพักยกก่อนใช่ไหมพวกเราเนี่ย เอ๊ะใครอยู่ใต้กล่องนะ ใครอยู่ใต้กล่องนะดูซิดูซิ ส่วนมุมนี้ค่ะ แต่งตัว สุดหล่อสุดหล่อรุ่นเล็กของเราแต่งตัว ของพูนน้อยค่ะ อุ้ยทองอำไพ น้องเริ่มไม่กลัวแม่กิ่งแล้วนะคะ เริ่มแม่กิ่งเริ่มอยู่ใกล้ๆได้ละแล้วเขาก็จะเล่นกับลูกเขาเพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ ถ้าแม่กิ่งอยู่อย่างเงี้ยเขาจะไม่ออกมาเลยค่ะ เขาจะไปหลบ แต่ตอนนี้ก็เริ่มออกมาเดิน กับเพื่อนๆได้ละ โชคดีค่ะว่าเขาอยู่ได้เพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆไม่มีใครรังแกเขา แล้วเขาก็ไม่ได้เกเรอะไรด้วย เหมือนกับเขาจะเฉยๆค่ะ เด็กๆกินน้ำ เด็กๆบ้านแม่กิ่งกินน้ำกันเก่งค่ะ แม่กิ่งก็จะพยายามเอาน้ำไว้ให้พวกเขาเยอะๆแล้วก็เปลี่ยนน้ำบ่อยๆค่ะ ก็จะประมาณวันเว้นวันค่ะ เท่าที่แม่กิ่งดูวันเว้นวันแม่กิ่งก็จะเปลี่ยนให้เขาเพราะว่า เปลี่ยนทุกวันก็ไม่ไหว เปลี่ยนวันเว้นวันให้พวกเขากิน ส่วนมิ้วน้อยมิ้วน้อยกินอาหาร แม่เทให้เมื่อกี้ เด็กๆอ้วนท้วนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยก็เป็นเพราะว่าแม่แม่ FC ค่ะ แม่แม่ FC ทุกท่านรักและเมตตาพวกเรา รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองพวกเขาก็เลยมีอาหารได้กิน ได้อ้วนท้วนปุ้ยมุ้ยกันแบบนี้ค่ะ ทองอำไพเท่าที่แม่กิ่งดูน้องก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วนะคะเพียงแต่ว่าน้องจะเป็นคนโครงยาว เหมือนตอนที่แม่ทองเพิ่มมาใหม่ๆอะค่ะ ตอนนั้นแม่ทองเพิ่มมาใหม่ๆก็ เป็นโครงยาวก็กว่าจะอ้วนได้ก็ ไม่ง่ายเหมือนกัน อย่างแม่ทองอำไพก็เหมือนกันน้องก็เป็นแมวที่โครงยาวค่ะ ก็ต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งเนาะ เริ่มคุ้นชินเพราะว่า เดินสำรวจไปทั่วแล้ว ไม่มีกลัวใครแล้ว กล่องนี้ก็คงจะเก็บไว้ให้พวกเขาเล่นเล่นไปอีกสักวันสองวันอยู่ค่ะ ให้พวกเขาเล่นไปก่อน และเด็กๆก็ชอบกัด กระดาษเล่นค่ะ อุ้ยชุดหล่อของแม่เนี่ย ฮะ ทองพูนน้อยอยู่ตรงนี้เหรอลูก โอ้มานอนตรงนี้ค่ะ ท่าทางจะชอบดูน้องดูน้องค่อยๆย่องค่อยๆเดิน แล้วอย่าไปเล่นสายไฟแม่ตรงนั้นนะรู้ไหม หลังกรงเด็กๆก็ชอบมานอนกันค่ะ หลังกรงเด็กๆก็ชอบมานอนกัน ก็เท่ากับว่าริมกำแพงแม่กิ่งก็จะจัดมุมเต็มพื้นที่ค่ะริมกำแพงให้พวกเขาได้นอนกันเพราะว่าพวกเขาชอบนอนกันตรงนั้นก็ยังต้องเอาไว้อยู่ ตรงชั้นนี้ แล้วก็กรงเล็กก็จะมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ให้เขาสามารถกระโดดขึ้นกระโดดลงกันได้ง่ายๆแต่ตอนนี้ ทองพูนของเราไปนอนเปก่อนค่ะ จับจองเปใช่ไหมลูกโอ้จับจองเป ส่วนมิ้วน้อยของเราก็คึกคักคึกคัก ให้ดูนะคะแม่ลูกเขาเล่นด้วยกัน ดู มองมาหาหมอครับแม่พามองมาหาหมอครับ วันนี้น้ำหนักชั่งได้ 3.8 ค่ะน้ำหนักขึ้นมาอีกโลหนึ่งนะลูกนะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ <laughs> ลูกนะ <laughs>